ยายยมนะครับยาย ยายยมบรรณคาท่าครับโอ้ยนี่แหละครับเบิ่งกันเจ็ดสิบปีครับ
จ้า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  เจ็ดสิบ
ยามมื้อเช้ายามมื้อเช้ามื้อแลงลงไปปลูกผัก
เจ็ด แม่นละ
สวัสดีครับวันนี้ครับครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้นะครับตู้ร่มกับมีภารกิจนะครับต้องเดินทางขึ้นไป เช็คอินอยู่ที่บ้านนาข่าท่าหมู่ที่เจ็ดหมู่ที่แปด นะครับและก็หมู่ที่สิบบ้านดงเย็นครับพี่น้องครับครับวันนี้นะครับกสิไปเก็บภาพบรรยากาศริมฝั่งโขงที่ ที่ ที่มีความงามนะครับมีความงามบ่แพ้กับบ้านตันท่าบ่แพ้กับหน้าบ้านตุล่มบ่แพ้กับเมืองนครครับโดยเฉพาะจุดที่บ้านนาข่าท่านะครับมันสิเหลียวไปเห็นทางฟากฝั่งแม่น้ำโขงตรงข้ามบ้านพง นะครับบ้านหาดไส้คำซึ่ง อยู่เยื้องๆกับ ไอ้ บ้านเล่าค่าครับพี่น้องถ้าเราข้ามไปสู่ทางหมายเลขสิบสามนะครับและก็เฮาสิเหลียวเห็นนะครับ
ผู้งูครับ
เมืองปักกระดิ่งนะครับที่เยื้อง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 นะครับแม่น้ำโขงทั้งขึ้นไปทางด้านที่เหนือครับพี่น้องครับ บรรยากาศเป็นจังไงครับไปเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ
สู้เขาเลย
โอ้ครับอันนี้กับพี่น้องเข้ากับเอ็ดแคมครับ แคมนี่ สอบแคมครับพี่น้องครับแคมนะครับสิทักเป็นไม้กวาด ภาษากลางเป็นห้องไม้กวาดดอกหญ้า
อืม
บ้านเฮาห้องไม้คันฟอย
มันคันฟอยบ้านค่ะ
<laughs> เห็นแล้วได้เห็นแล้วก้านหนึ่งนี่กะ ขายกับจะได้ได้มาจุนเจือครอบครัวครับก้านละสี่สิบบาทนะยายเนาะ
เออขายส่ง
ขายส่ง <laughs> สี่สิบบาท
ขายย่อยก็ห้าสิบ
เออ นะครับพี่น้องครับนี่ ติดต่อได้นะครับเด้อบรรณคาท่านะฟังผู้ใหญ่โกพลก็ได้
เจ็ด เออหั่นล่ะ
อ่าผ่านผู้ใหญ่โกพลมาจากได้ไม่กวดจากก้านนี่ ขายส่งก้านละสี่สิบบาท
กลุ่มแม่บ้านเขาเจ้าสิกายมีเพิ่นกลับมาให้อยู่
<laughs> นะครับ อืม หรือมาทางผู้ใหญ่จรและกังท้าก็ได้ครับ ทางคุณยายก็เป็นอาชีพเสริมครับ
เออ
ใครก็อยู่จะซื้อยามมือแรงการลงไปหดพักครับผมทางใต้
โอ้ยบ่เว้าเลยหั่นอายุแล้วจักปีไปถามด้วย
จังปีแล้วยาย
ผ่านไปถามแล้วด้วยจักปีเท่า
ฮะยาย
เจ็ดสิบ
ยายอีหยังก่อยายซื้อจังได
ยายยม
ยายยมนะครับยาย ยายยมบรรณคาท่าครับโอ้ยนี่แหละครับเบิ่งกันเจ็ดสิบปีครับ
เจ็ดสิบ
ยามมื้อเช้ายามมื้อเช้ามื้อแลงลงไปปลูกผัก
เจ็ด แม่นละ
เอออันนี้คือกันนะไปเบิ่งรูปนานพักเรา
โอ้ย เอ้ยยามยามว่างนะกินข้าวขึ้นมากินข้าวง่ายแล้ว กลับมาทักแขนมาดิ ทักแขนส่งสี่สิบบาทบ่ยายขาดส่งนะ
จ้าจ้าจ้า
หรือว่าซ่อมซ่อมให้เพิ่นจะซื้อบ่
ชอบให้จีจือเลือก
ซ่อมให้ เพิ่นซ่อมให้
อ๋อ
เลือกเออ
เงินหาไว้จนเท่าแล้วที่เอาไปไว้ใส่ยายบัดนี้พักก็บ่ได้ซื้อ
โอ้ยช่างเว้า อย่าช่างเว้าชื่อเก๋
ไปไว้วังสะพุงมืด
<laughs>
ไหลลุดลุด
เอาขึ้นขึ้นไปขายจังหวัดเลยวัดเนาะ
เออ อยากยังพัดชื่อกินเออ
เอาไว้ ฝากไว้ยังอำเภอวังสะพุงนะรถปดเลย
ฮันแหละฮันแหละฮันแหละ อยากแนวแซ่บแนวนัวผัดชื่อกิน
ขายก็จะได้ได้มาจุนเจือครอบครัวครับการละสี่สิบบาทนะยายเนาะ
เออ
เออขายส่ง
ขายส่ง
ผู้ขายย่อยก็ห้าสิบ
สี่สิบบาท เออ นะครับพี่น้องครับนี่ ติดต่อได้นะครับเด้อบรรณคาท่านะ
เจ็ด
ฟังผู้ใหญ่โกพลก็ได้
เออนั่นล่ะ
อ่าผ่านผู้ใหญ่โกพลมาจากได้ไม่กวดจากการโอ้กระสอบละเท่าไหร่บัดที
โอ้ยสองพันสามพัน
นี่นะครับนี่ก็กติมาเป็นกระสอบจะสิครับพี่น้องครับเนี่ย เออดิปุ้ยได้ครับ
มากหลาย
ครับครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็น เป็นหัตถกรรมในครัวเรือน <laughs> คำว่าหัตถกรรมเนี่ยถ้ามันหลายกว่าหัตถกรรมก็เป็นโรงงาน <laughs> ถ้ายังว่าเป็นโรงงานก็เป็นหัตถกรรมครับ <laughs> ถ้าน้อยก็หัตถกรรมก็เป็นเย็บปักถักร้อย <laughs> เฮ็ดใส่ในครัวเรือนเฮาครับ
แม่น
นะครับอยู่ว่างก็ใครก็เยอะซื้ออยู่ได้ยายเนาะ
อ้าวแล้วไปใส่ก็ได้นี่นี่แหละ
อ่า มันหันยังเฮ็ดได้หรอเฮ็ดนะครับ มาเบิกความงามของทิวทัศน์ริมฝั่งโขงบ้านนาคาท่าครับพี่น้องครับ <laughs> บ้านนาคาท่าดีอยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลพระทายอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับ โอ้นะครับบรรยากาศเพิ่นนะครับสุดยอดมากครับพี่น้องครับ แถวริมฝั่งโขงนั่นกะพี่น้องเฮากะ ปลูกผักนะครับมีผักบัวเนี่ย หอมต่างๆนะครับหอมบัวหอมป้อม สลัดครับพี่น้องครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นสวนครัวนะครับมีกระเทียมแน่มีผักหอมแน่ครับอุ้ยนะครับเต็มไปหมดแล้วครับที่ฝั่งโขงนะครับ ดินน้ำโขงสิเป็นดินที่งามครับพี่น้องครับ เป็นดินที่ เวลาหนาฝนมากนะครับ พวกน้ำโขงก็สิไหลสะเอาซากพืชซากสัตว์ นะครับมาทับถมลงไปนะครับก็เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับพี่น้องครับ น้ำก็สูบขึ้นมารถครับโดยเฉพาะทุกวันนี้ริมฝั่งนั่นก็เฮาก็มีไฟฟ้าครับพี่น้องมีไฟฟ้าก็สูบขึ้นมาหดนะครับ โอ้สุดยอดมากครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นความสวยงามริมฝั่งโขงบ้านนาข่าท่าครับพี่น้องครับโอ้ยนะครับนี่ครับ เรือนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่จอดไว้นี่ครับ บ่มีลักกันครับพี่น้องครับ นี่เครื่องหางก็จะเอาติดไว้ที่เรือเลย นะ เหลียวเห็นทางเหนือคุณครับทางเหนือนี่เป็นผู้งูเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไส้ครับพี่น้องครับ นะ ตรงทางนี้ตรงทางนี้นะครับ บ้านพงนี่ขึ้นแขวงคำม่วน นะครับขึ้นมา ขึ้นมาเหนือจากบ้าน เหนือจากบ้านพงก็จะเป็นบ้านหาดทรายค่ำครับพี่น้องครับ ฝากบ้านพงเข้าไปอีกประมาณเก้ากิโลนะครับเก้ากิโลก็จะถึง ที่บ้านเล่าค่าครับเป็นจุดพักรถนะครับพี่น้องรถโดยสารมาจากบ้านเล่าค่าบ้านเล่าค่าขึ้นไป เมืองปากซัน นะครับเมืองปากซัน นะครับพี่น้องครับนะครับพี่น้องครับสวยงามมากครับ นะครับอันนี้เป็นผู้ฝากของครับพี่น้องครับเป็นผู้ฝากของ <laughs> นะครับเรือเขาก็มาเต็มเลยครับนี่ครับ โอ้สุดยอดนะครับเป็นบรรยากาศที่สุดยอดมาก ครับพี่น้องครับสำหรับนะครับพี่น้องที่ไปต่างประเทศนะครับไปประเทศลาวนะครับอย่าข้ามมาแถวบ้านพงนี่กะ ต้องไปข้ามเขามาแถวบ้านเล่าค่าครับพี่น้องครับบ้านเล่าค่า ห่างจากฝั่งไปประมาณเก้าโล นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับกันนะครับ ครับ ตะเวนไทยก็งามคือกันครับพี่น้องครับ อึบเอ้ย จ้า โอ้ยครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศทั้งตะไทยครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องครับอยากให้เบิ้งความงามครับเบิ้งความงามได้บรรยากาศครับหาอยู่หากินนะครับพี่น้องครับโอ้ยนะ ที่ตะเวนนะครับถ้าทั้ง ทั้งไทยก็สิเป็นจังซี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ <laughs> อันนี้พระเอกเฮานะครับวันนี้ได้หนึ่งกระสอบครับ <laughs> ครับพี่น้องครับตอนนี้เขาก็สิเมื่อแล้วครับโอ้บรรยากาศครับ สุดยอดมากครับ พระเอกเข้าหนาวแล้วครับพระเอกเข้า <laughs> ครับเย้